รีวายมานี่ เป็นไงบ้างรีวาย อยู่ชั้นไหนนะ
ปสอง
ปสองสอบได้ที่เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
โอ้ยังไม่ได้สอบ
ยังครับ
แล้วไปปหนึ่งอ่ะปีที่แล้วได้ที่เท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอแล้วเพื่อนกันล่ะไปไหนแจ็คอ่ะ
เจ๊ก เจ๊กอยู่บ้านครับ
นี่แจ็คมันได้ อ่านหนังสือออกหรือยัง
อยากอ่านยังไม่ออกเลยครับ
โอ้ตายแล้วแจ็คเรา <laughs> ฝากถึงแจ็คดังเด้อบอกว่าคิดถึงว่างั้นเออ
ครับ ครับ
อืม นี่ครับรีวายนะฮะ เขาจะน้องน้องเขาชื่ออะไรนะ อ่าน้องน้องชื่อเอ่อบิ๊กจอนเหรอ ฮะ สวัสดีครับเขียวอยู่ชั้นไหนครับปห้าเนาะครับนี่เขียวนะครับชื่อเขียวเป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนเราขยันครับ เก็บปัดกวาดอะไรต่างๆขยันนะครับปห้าเขียวปห้าแล้ว